กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะชาวอีสานบ้านป่าเฮานะครับมื้อนี้พบกับพ่อกับ wangkham family ครับเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดนะครับเดี๋ยวมาเฮ็ดอาหารเช้ากินกันนะครับน้องมื้อนี้ครับโดยฝีมือคุณอ้อคือเก่านะครับเนาะเดี๋ยวผมสิเป็นลูกมือให้ครับไปเก็บผักเก็บหญ้าที่ปลูกไว้รอบบ้านนะครับผมไปเบิ่งครับเมนูเด็ดของเฮามื้อนี้ได้วัตถุดิบหยังครับผมครับผมพี่น้องวัตถุดิบของเฮามื้อนี้กับปลาเผาะที่ผมซื้อมาเลี้ยงนั่นเองครับ ตอนนี้มันก็โตใหญ่นะครับ กินได้แล้วครับเอาแช่ในตู้เย็นไปโดนแล้วนะครับว่าสิเฮ็ดเมนูหยังอ้อ
เออ นึ่ง
ว่าสินึ่งครับนึ่งใส่ผักแคเนาะนี่ครับปลาตัวใหญ่อยู่ได้ครับผมเลี้ยง
ใส่ดอกแค
2-3 เดือน
ดอกแคกะหล่ำ
ดอกแคกะหล่ำบ่มันปลาบึกบ่นี่คือหัวใหญ่ตัวน่ะ
ตัวนั้นปลาบึกตัวนี้ปลาบึก
ปลาบึกได้ตัวนี้เนี่ยปลาบึกตัวนี้ครับ
เอาหัวออกนะคะ เพราะว่าไม่กินหัวหัวไม่แข็ง
ดูหัวมันของผมนึ่งด้วยครับ ผมกินด้วยหัวใส่ไปเลย
กิน กินบะเอากินกัน
กินกินกิน อร่อยหัวมันอร่อยเดี๋ยวไปเก็บผักกันครับเพื่อนๆครับผม ในหัวปลาบึกโชว์ในหัวปลาบึกเขานะ
ดีไม่ต้องหัวหัวโปอ่ะ
นี่ครับ เลี้ยงไว้เดือน2 เดือนมันตัวใหญ่อยู่เด้ โอเคครับไปเก็บผักกันครับผมต้นแค่เขาก็อยู่หลังบ้านนี่แหละครับ ปลูกไว้นะครับปลูกได้ปีกว่าครับลมมาพัดแห้งแบบยอดหักครับ มันก็เลยแตกใบขึ้นใหม่ ดอกแค่กระลายอยู่ครับพี่น้องคุณนะบ่ได้เก็บจักเทื่อ จนเหี่ยวไหม อ่ะไปเก็บกันเลยครับผม ว่าได้กินอยู่ดอกครับนี่แหละครับ ผักสวนครัวรั้วกินได้ของผมปลูกทุกชนิดไว้รอบบ้าน ปลอดสารพิษพร้อมครับไม่ต้อง เสี่ยงกับอันตรายครับสารเคมีครับผม เอาถุงมาใส่แล้วครับตัวนี้พอดีงาม ช่อนี้พอดีครับ ยอดมันเอาบ่ยอดมัน เอายอดมันนำครับ ได้แล้วไปเอาต่อไปครับ เอาบ่
มันจะขม ผักหวานกำลังแตกยอดนะคะ
ดอกบานมันก็จะหวานนะครับ มันหวานเนาะ
อืม
มันก็เริ่มแตกดอก ครับ ปลอดสารพิษก็ไอ้น้อง สบายใจ กินได้อย่างคักครับผม เป็นปลา โอ้ ของธรรมดา เอาเป็นหมากนี่ ปล่อยมันเป็นหมากเลย หมากมันก็นึ่งแซ่บเลย เคยกินบ่
กินกับตำตะไคร้ตัวแซ่บ สดๆ
เอาไปเลยเนาะ โอ้ หมากมันขึ้น
เอาแล้ว แล้วมันสูง พอ
พอไหม
พอ เยอะแล้ว
โอ้ ผักหวานครับพี่น้อง กำลังแตกยอด ต้นนี้หมากมันคือหักเหรอ
มันหมดอายุขัยมันแล้วเนาะ
โอ้
อันยายอีหยังลูกอัน
ยายแอด
เออ
โอ้ครับ ตอนนี้เอาปลาลงไปแล้วครับ พร้อมกับสมุนไพรไทย ขิงข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ปลาจะสุกนั่นแล้วเราค่อยใส่ผักเนาะ แล้วฝาหม้อไปไหนครับผม ฝาหม้อเขาดิ เอาปิดกัน เราได้กินเมนูแซ่บๆ แล้วครับวันนี้แน่นอนเลย ปิดไปก่อนครับ มาครับ ไอ้น้องกินข้าวมานี่ครับผม ยืนกินเลยครับ <laughs> ซุปเห็ดครับผมกับนึ่งปลาเผาะ สุดยอดเลย แซ่บๆ ครับผม ปลาเผาะเฮาเลี้ยงเองครับ มีความภาคภูมิใจนำน้ำพักน้ำแรงในการเลี้ยงเลย แซ่บ จุยกับซุปเห็ดกระด้างมัน ผักแคหลังบ้านครับ หวานดี บ่ขมนะครับน้อง หวาน ตัวสุดเด็ด ปลาเผาะ ตัวนี้เป็นปลาบึกครับผม เนื้อหวานฉ่ำ ไหนลองปลาเผาะดู รสชาติบ่ต่างกันครับ ลักษณะเป็นปลาเนื้ออ่อนคือกัน แต่เพราะเนื้อบ่แน่นส่ำปลาบึก ตุยกับสุเวกกระด้าง คักแฮง ลมหนาววีๆ พี่น้องเอ้ย เฮือนอยู่กลางทุ่งนาคักขนาด ยอดมันคักครับ ยอดดอกแค แคบ้านครับ แคบ้าน ดอกงามครับ ตุ้ยสุเผ็ดคัก เดี๋ยวกินนำกันนะครับเด้อ นี่ครับ เนื้อปลาบึกผม ส่วนหนึ่งเอาไปปล่อยไว้อยู่ เพื่อมันใหญ่ คักครับพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ
ตอนบอกปิด
กินไปกินมาจะอิ่มนะครับเนี่ย กินไปกินมาจะอิ่มแล้วบัดนี้ ซุปเห็ดนะ ครับ กับเนื้อปลาแซ่บๆ กันดี ดอกแคบ้านๆ เฮา
เอาเก็บไว้ไหมไอ้นี่
หวานคักตัวนี้
อีตาเนี่ย คือมาเมื่อไหร่ที่เขากับลูกกับ
แม่น โอเคครับพี่น้องครับ อิ่มเอเล่บัดนี้ แซ่บๆ ครับ
ไก่นี่เสียดาย
ฝากขอบคุณด้วยครับ
ไว้อันนี้ทานให้ลูกก่อน จักเป็น
มารับชมรับฟังขอบคุณมากๆ นะครับ อะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham family ด้วยครับผม ขอบคุณมากๆ ครับผม แซ่บหลาย แซ่บหลาย ครับ เดี๋ยวไว้อีกสักคาบหนึ่งครับผม เพราะว่าเอากินแบบสมถะครับ พอเพียง เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ ทำให้ตามนาตามบรรยากาศบ้านๆ เวลาขึ้นฮอดบ้านนอกบ้านนาครับ กินข้าวนำกันครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม